ทั้งหอม มีวิตามินบำรุง แล้วก็ในส่วนของฟองนุ่มนะคะ สวยงามมากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ใส่เอี้ยมมาเข้าสวน พอดีเข้าไปในครัวนะคะ เตรียมที่จะทำสบู่ก็เลยคิดได้ว่า เรามีนี่ข้างบนเห็นไหม มะละกอกำลังสุก กำลังดีที่จะทำสบู่เลยค่ะ หนูนาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเอามะละกอเนี่ยแหละไปทำสบู่ผิวขาวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนเตรียมวัสดุของเรานะคะ วัตถุดิบอันดับแรกก็คือนี่เลย หลักก็คือมะละกอนะคะ มะละกอที่ค่อนข้างที่จะสุกงอมหน่อย นิ่มๆหน่อย ถ้ามันแข็งบี้ไม่ออกเราก็จะมาต้องหั่นเล็กๆนะคะ แล้วก็หั่นเล็กๆ เพื่อจะนำไปปั่นกับเครื่องปั่นนะคะ เรียบร้อยแล้วเรานำไปปั่นกันค่ะ ไอ้มะละกอที่หนูนาปั่นมาก็ต้องค่อนข้างละเอียดมากนะคะ ต้องใช้ละเอียดแล้วก็อุปกรณ์ก็คือตัวกรอง หนูนาก็จะกรองไว้ในนี้เลยค่ะ แล้วเรากรองไว้ก่อน ใช้มะละกอเมื่อกี้หนูนาใช้ก็เกือบประมาณเกือบครึ่งลูกเล็กนะคะ ก็เวลาเรากรองแล้วจะได้ประมาณ1ถ้วยตวง หัวเชื้อของมะละกอนะคะ1ถ้วยตวงที่เราจะใช้ อันนี้หนูนากรองทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะไปนึ่งกลีเซอรีนกัน ค่อนข้างที่จะเข้มข้น ถ้ามันเข้มข้นมากก็อาจจะเติมน้ำอุ่นหน่อยนึงนะคะ ต่อไปเป็นกระบวนการนึ่งกลีเซอรีนนะคะ หนูนาใช้กลีเซอรีนอย่างดีเลย1กิโล หอมกลิ่นเหมือนคล้ายๆมะพร้าวอะค่ะ กลิ่นที่ออกมา เราก็จะใช้ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยคนหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เริ่มละลายแล้วล่ะ ตอนนี้น้ำยังไม่เดือด แต่ว่ากลีเซอรีนก็เริ่มละลายแล้ว หนูนาใช้เป็นกลีเซอรีนที่ลักษณะใสแล้วก็ฟองเยอะนะคะ ตัวนี้ก็สามารถสั่งได้จากจ็อบออนไลน์ทั่วไป <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณา <laughs> เราสามารถที่จะเลือกก็เรียกว่าคุณภาพหรือว่าคุณสมบัติของตัวกลีเซอรีนได้เลยค่ะ นึ่งไปสักพักหนึ่งใช้ไฟอุณหภูมิอ่อนๆนะคะ เราก็ปล่อยไปจนกว่ากลีเซอรีนจะละลายหมด ในขณะที่เรารอกลีเซอรีนละลายหมดนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้พร้อม อันนี้เป็นแบบพิมพ์นะคะ หนูนาซื้อมา ช่วงนั้นลดพอดี ช่วง 99 10 10 ประมาณนี้ค่ะ หนูนาก็เลยซื้อมาไว้ เพราะว่าดูรูปแบบแล้วงดงามสวยงามนะคะ ดูแบบของเขา สวยก็เลย โอเค หนูนาซื้อมาไว้ทำเตรียมไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอากลีเซอรีนมา ได้กลีเซอรีนมาพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะผสมกับส่วนผสมแล้ว นี่เมื่อกี้ส่วนผสม หัวเชื้อมะละกอของเรานะคะ ได้สีสันสวยงามเลยทีเดียวแหละ อันนี้กลีเซอรีนยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ก็เลยหนูนาจะใช้ผสมลงไปเลย เพราะว่า ตัวกลีเซอรีนตัวนี้มันต้องเร่งการ <coughs> ผสมนะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะนี่เห็นไหมคะ จะมีส่วนที่เขา แข็งตัว เราจะใส่ไปในขณะที่ร้อนๆนะคะ แต่ว่าที่หนูนา ผสมหน่อยก็เพื่อที่จะให้ มันอย่าร้อนเยอะ ถ้าร้อนมากไป วิตามินในมะละกอเนี่ยนะคะ มันก็จะสลายไป เดี๋ยวหนูนาจะขอให้มันอุ่นลงหน่อยนึง แต่ถ้าอุ่นมากไปก็จะแข็ง พอเริ่มแข็งก็เราอาจจะไป เอาไปตั้งบนไฟนะคะ เพื่อที่จะให้ละลาย แต่ตัวนี้หนูนาน้ำ ร้อนข้างล่างนะคะ ที่ใช้นึ่งหนูนาก็มาวางไว้ด้วย ก็จะทำให้ มันร้อนความร้อนนะคะ คงอยู่ได้นานขึ้น เขาจะไม่แข็งตัวเร็ว ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่แล้วก็ผสมไปเลย นี่ สีสวยไหมคะ สีสันสวยงามจริงๆ เดี๋ยวหนูนาจะ ให้ดู ใกล้ๆ นี่นะคะ สีสวยมาก เมื่อผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ หัวน้ำหอมนะคะ นิดหน่อย นี่เลย หัวน้ำหอม อันนี้หนูนาก็ซื้อมา จาก ออนไลน์ทั่วไปเหมือนกันค่ะ เพื่อกลิ่นหอมน่าใช้ นี้เป็นหัวเชื้อน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะ หอมแรงมากนะคะ เราไม่ต้องเติมเยอะ โอเค หนูนาใส่ไปเมื่อกี้1ช้อนโต๊ะนะคะ กลีเซอรีน1กิโล แล้วก็หัวเชื้อมะละกอ1ถ้วย 1ถ้วยตวงนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีน้ำผึ้งเพื่อนๆสามารถใส่น้ำผึ้งลงไปได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่แบบพิมพ์เลยค่ะ น่ะร้อนๆนี่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เมื่อหยอดเสร็จแล้วเราก็ กวาดฟองออกหน่อยนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม จริงๆมีเพื่อนแนะนำเพื่อนในเพจค่ะแนะนำว่าใช้สเปรย์ แอลกอฮอล์เป่าก็จะหายไปนะคะ แต่หนูนะไม่มีก็ใช้แบบนี้แล้วค่ะ ย้อนกวาดฟองออกเพื่อความสวยงาม ทีนี้ฟองก็หมดแล้วนะคะ ก็รอวางให้เขาเย็นอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาจากพิมพ์กันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้หนูนาก็แกะออกมาจากพิมพ์ นี่ ดูก้อนนี้นะคะ หนูนาแกะออกมาจากแบบพิมพ์แล้ว สวยงาม สวยงามมากๆเลยค่ะ พิมพ์สวย <laughs> พร้อมทั้งสบู่ที่เราทำนะคะ หนูนาใช้ตัวกลีเซอรีนเป็นแบบใส สีที่ออกมานี่ไม่มีสี ที่เป็นสังเคราะห์เลยค่ะ สีมะละกอล้วนๆ สวยงามใช่ไหมคะ สวยงาม ไม่มีพิษ ไม่มีภัย เป็นเขาเรียกว่าวิตามินจากธรรมชาติล้วนๆ แกะก็แกะง่ายนะคะ เดี๋ยวหนูนาจะแกะให้ดู เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบพิมพ์ซิลิโคน สามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อมันแห้ง เราวางไว้จนเย็นแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย นี่ค่ะง่ายมาก แล้วก็ ดึงออกมาฟึบ นี่เลยค่ะ แล้วเราค่อยเอาไป แบบพิมพ์ไปล้างเก็บไว้นะคะ ผึ่งให้แห้งแล้วก็เก็บไว้ ที่จริงเป็นแบบลายผึ้งแบบนี้ต้อง สบู่น้ำผึ้งใช่ไหมคะ อันนี้แบบข้างด้านหลัง ด้านหน้างดงามมาก เดี๋ยวหนูนาจะไป ให้ดูประสิทธิภาพฟองสบู่ที่เราทำนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บได้ ประมาณ 2-3 เดือนเลยละค่ะ แต่ว่าหนูนาแนะนำให้ใส่ของเราใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสาร อันตรายคือเป็นธรรมชาติล้วนๆ เราไม่มีสารที่ทำให้สบู่แข็งตัว เขาเรียกว่าสารที่ พวกกันบูดกันเสียต่างๆ เราจะไม่มีนะคะ มันก็เลยทำให้ อาจจะเราต้องถนอมโดยการใส่ตู้เย็นไว้ได้ดีที่สุดนะคะ นี่เป็นลายผึ้ง ลายผึ้งน้อย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูนะหาลายดูลายอื่นสิ อันนี้ดูลายนี้สิ อันนี้จะเป็นลายอะไรเอ่ย อันนี้จะลายดอกไม้กับผึ้งน้อยนะคะ เดี๋ยวนั้นเราไปดูประสิทธิภาพการเกิดฟองกันดีกว่าค่ะ ดูเลยนะคะ ประสิทธิภาพของฟอง นี่ฟองนุ่มลื่นมาก แล้วก็หอมกลิ่นหอมมากด้วยนะคะ ดูน่าใช้ ลองแปะฟองดิคะ แปะฟองดินี่ฟองนุ่มมากค่ะ ว้าว โอเคเลย เมื่อกี้ได้สบู่ ฟองมันเย็นแล้ว แล้วก็เห็นประสิทธิภาพของฟองแล้วนะคะ ต่อไปดูการจัดเก็บ อันนี้หนูนาแกะออกมาจากแบบพิมพ์แล้วนะคะ แบบแกะออกมาจากแบบพิมพ์แล้ว หนูนาก็มาใส่ถุงพลาสติกอย่างนี้ค่ะ มาใส่ถุงไว้ เพราะว่าหนูนาไม่มีตัวที่จะห่อ ก็เลยใส่ถุง ใส่ไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้หนูนาก็ได้ทำสบู่ ก็เรียกว่าสบู่มะละกอนะคะ สบู่มะละกอ วิตามิน ธรรมชาติล้วนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะมีอีกนิดนึง นี่ไงคะเดี๋ยวหนูนาจะให้ดู ส่วนที่เหลือจากที่เราทำสบู่เมื่อกี้ เป็นมะละกอที่ปั่นละเอียดนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่ เอาไว้ขัดแขนขัดขา ทำความสะอาด ตอนที่เราอาบน้ำนะคะนี่แช่ตู้เย็นไว้ ตอนที่เราเข้าไปอาบน้ำเราก็ใช้พอกไว้ประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นล้างออกแล้วก็อาบน้ำกับสบู่ มะละกอของเรานะคะ รับรองขาวใสผิวละเอียดเนียน สำหรับวันนี้หนูนาต้องลาไปก่อนแล้ว เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ มีคุณค่าทางประโยชน์ร่างกายและก็จิตใจเราด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ